ผม โอ้เบิ่งมันลามมาพี่พ่อเปิดให้เบิ่งหน่อยนี่
หกจุดหน่อย
เห็นบ่ครับพี่น้อง ตูนๆนี่ โอ้โอ้เฮ็ดอีหยังอะ
ไม่เหรอ
สวัสดีครับมื้อนี้พบกับผมครับเนม' นอนนาครับผม มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปหาเห็ดปวกครับเทิงภูครับผม พ่อผมก็อยู่เทิงภูแหละ จังใดกะ ก่อนสิไปชมกะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับเด้อ ไปครับไปเบิ่งนำกันเลยครับว่าสิเป็นจังไดครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้เสือคือปิดดังแท้เนาะบัดนี้ เฮ็ดเป็นแมสได้ครับ นี่ครับพี่น้องเห็นยังบ่ครับอู้แสงเนาะ แสงมันแยงตาครับผมป๊าดหลายอยู่เด้นี่ครับหนึ่ง สอง เบิ่งครับ
เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
เห็ดปวกครับผม โอ้เบิ่งมันลามมาพี่พ่อเปิดให้เบิ่งหน่อยนี่
หกจุดหน่อย
เห็นบ่ครับพี่น้อง ตูนๆนี่ โอ้โอ้เฮ็ดอีหยังอะ
ไม่เหรอพ่อบ่ทันเห็นนำอยู่
โอ้
เห็ดหยังครับ
เดี๋ยวนะครับพี่น้องใจเย็นๆครับ
โอ้เห็ดเผิงครับ
เห็ดเผิ่งก็มีครับ
เห็ดเผิงอัน
มันลามไปใส่อู้เห็ดปวกเบิ่งครับมีเห็ดปวกอยู่ดิ เบิ่งครับพี่น้องอู้ อู้เบิ่งมันลามมาพี่ครับพี่น้อง อู้นี่ครับ นี่ก็เห็ดปวกครับนี่ ขออนุญาตเปิดซะก่อนเด้อครับเด้อพี่น้องกินครับ อ่ะพ่อครับเก็บเลยครับผม
เก็บเลยบ่ล่ะ
อ๋อเบิ่งเลยครับพี่น้อง
เห็ดปวกจิกอันนี้
เห็ดปวกจิกเนาะบ่ใหญ่ปานใดเนาะพ่อเนาะ
บ่
นี่ครับพี่น้องเสื้อไผ่ที่สุดคือในกระยังนี่ครับ <laughs> ผมกำลังเรียนออนไลน์อยู่ครับ ผมถ่าเรียนออนไลน์แล้วครับคนผัดหลายเพิ่นก็เลยเก็บก่อนครับผม อู้ ตอนนี้โควิดก็ระบาดหนักนะครับเด้อ ให้ ระมัดระวังตัวน้ำกันสุผู้สุคนครับผมให้รอดน้ำกันครับ อู้หลายเด้อพ่อ
คักอยู่พี่น้องเลยคนนี้
แต่มันหน่อยนะพ่อเนาะ
น้อย
หน่อยอีดีเด้อมึงเนี่ย
เห็ดน้ำฟันเห็ดน้ำฟัน
เฮ็ดอีหยังนี่พ่อ เฮ็ดทำฟานครับนี่ กินได้บ่นี่
นั่งก็ได้แล้วเนาะ
เขากินยังไง
ห้อยก็ลอกออกกับ ก้อยกินก็ได้จ้ะ
บ้านพี่น้องเอิ้นว่าหยังครับนี่ กินได้บ่เนาะบ้านพี่น้อง
เห็ดน้ำฟานอันนี้มันออกอยู่แถวนี้ออกหลายอยู่มันบ่ทันใหญ่อันนั้น
นี่นะครับผม
เห็ดเผิงอันนี้
เห็ดผึ่งก็มีเนาะ
พี่น้องเก็บก่อนนี่
เต็มกระยังเลยเด้ครับนี่ มึงเลยครับอ๋อหลายแฮง
กี่มันเป็นมันแหละ
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมมื้อนี้มาเก็บเห็ดปวกครับ มาเบิ่งนำกันครับว่าสิได้หลายปานใดครับผม
พี่น้อง
อู้งามเลยเนาะพ่อเนาะ อู้
พอดีงาม
พอดีน้อยๆเนาะ
งามซ้ำนี่ ตัดเอาเลยมันจังบ่ได้ขูดขามัน
<laughs>
ง่ายๆ เอาแบบง่ายๆเลย
เบิ่งครับพี่น้องป๊าดหลายแฮง เป็นยังไงพ่อ มันอยู่
มันมันมัน
แต่ว่าบ่คักส่ำอันเก็บรอบแรกเนาะ รอบแรกเพิ่นว่าเห็นหลายแท้เดะครับพี่น้อง ได้เต็มกระยังอะครับพี่น้อง ไหนโชว์หน่อยนี่ โอ้ พี่ครับ ได้หลายแฮงครับ
จะจูมัน
มึงเนี่ย โอ้มีทุกรูปแบบเนาะมึงเนี่ย เห็นบ่ครับพี่น้อง บางแสง
จูมัน
เนาะพอเนาะ
งามพอดี ไปหามึงอีก
โอ้มึงเนี่ยครับพี่น้องสักหลากอยู่สามดอก <laughs> สามจูมบ่หลายปานใดครับพี่น้องหมู่บ่ค่อยใหญ่เนาะ อันนี้ก็ยุ่งหัว
นี่
ใต้ดินก็มีครับ
ใจเย็น
ก็บ่ค่อยหลายปานใดครับพี่น้อง
ยังวันผลอยู่อันนี้
นี่ผมบอกบ่ทันผล
นี่เด้
โอ้
พอปิดลิด
อันบ่ทันผลก็มีครับพี่น้องเห็นบ่ อืมใต้ดินก็มีเบิ่งนี่ นี่ขุดออกใต้ดินก็มี <laughs> เฮ็ดบ่นี่ครับพี่น้อง เอาบ่เป็นหยังครับ โอ้
สองดอกหนึ่งบ่อันนี้
สองดอกครับ ลามครับผม
หักบ่ดอก
โอ้ครับพี่น้องเบิ่งนะครับอีหยังอันนี้
นี่หลายจักหน่อยเนาะ อันนี้ดอกดอกบ่เห็น
นี่หลาย หลายจังหน่อยครับมึง
เนี่ยปิลิตอยู่ก็มีเด้ตรงนี้ นี่พี่น้องเอ้ย
อยู่ในพื้นบ่
นี่ในผืนตรงนี้
โอ้ครับเบิ่งเนี่ยครับป๊าด มื้อนี้ก็บ่หลายปานใดเนาะพ่อเนาะ
บ่
ที่จริงมันหมู่ใหญ่เนาะ หมู่ใหญ่กว่านี้เนาะ
ใหญ่แล้วเนาะ ดอกก็บ่ใหญ่ปานใดหมู่นี่
มันดอกน้อยๆเนาะ นี่แหละครับช่วงโควิดเฮาก็เข้าอยู่ในป่านี่แหละครับผม เกลือกิ้ง
นี่ดิพี่น้อง
อืม
นี่ดิหมู่มันก็ได้
มีอีกบ่
จักแหละ หามึงอีกล่ะ นี่ดิ เห็นบ่นี่ดิ
โอ้เห็นครับพี่น้อง เดี๋ยวครับพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆนำกันเลยครับนี่
นี่ นี่ดิ กำลังแท่งก็มีด้วยนี่ นี่ดิ
งามเนาะ น้อยๆเนาะ เป็นแต่เข้าไปเฮ็ดหยังกินพอแกง
แกงผัดก็ได้ บ้านเฮาก็แกงหั่นล่ะ แซ่บเด้ซ้ำนี่พอดีเลยนี่
นี่ครับ
พอดีอร่อยอร่อยเลยนี่
นี่แหละครับ มันกับเพิ่นก็เก็บเบิดแล้ว จังใดก็ ไปเบิ่งนำกันต่อครับว่าผมสิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังน้อมื้อนี้เนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ย นี่
เบิ่งครับพี่น้องมาเคลียร์นำกันครับผม
เขียวเนาะล่ะ
เดี๋ยวเคลียร์เบิ่งกันครับพี่น้อง โอ้สิเป็นจังไดเนาะอันนี้ ลายปานใดพ่อ
จัก
เดี๋ยวเบิ่งครับนี่
มึงซะก่อน นี่ดิพี่น้องเอ้ย
ป๊าด
จูมมันก็มีอยู่ บ่แม่นมีแต่บาน นี่ดิจูมมันพี่น้องเอ้ย นี่ติดดินอยู่ก็มี นี่ดิ นี่ดิ หน่อยก็เอาว่าแต่จูม
แต่ว่ามันมันดอกน้อยๆเองเนาะ
อืม
สมชื่ออีหลี เห็ดปวก <laughs> เห็ดปวกจิกครับ
เห็ดปวกจิก บ่แม่นเห็ดปวกตาบเนาะ ก็ซ้ำนี่ละใหญ่กว่านี้ก็มีดอก
ในพอลองเปิดเพิ่งๆมันกันนะครับ
นี่บ่ละ
เปิดเบิ่งซะก่อน มันสิมีอีกบ่ อ๋อพ่อเคลียร์ทับละ
ไหน
นี่ครับพี่น้อง
ไหน
เห็น
โอ้นี่ดิ นี่ดิพี่น้องโอ้โอ้หักก็มี มีอยู่บ่ทาง มีเท่านี้บ่นี่เด้หลามึงเนี่ยมันกำลังโผล่
อู้กำลังพูดินก็มีครับพี่น้อง
นี่ดินี่ดินี่ดิแม่นเบิดเด้นี่
ไหน
นี่ดิครับ มันจีมันกำลังโผล่ก็มีบ่เห็นมันเนาะมันหก
แม่น อ่ะครับเอาเลยครับพี่น้อง
เก็บเลยพี่น้องนี่ดิอันหนึ่งแม่นบ่นี่
บ่แม่น
โอ้แม่น นี่ดิ
ขาวแล้วเนาะ
นี่แม่นบ่นี่
แม่นแม่นนั่น
เอ๊ะพอดีปิลิตแม่พี่น้อง
ลองลอง ลองจิ้มขึ้นมาเบิ่งหมดยาวเลยวันนี้
อันนี้ ยาวแล้วเนาะ อันนี้
อาจจะมุนๆแน่เนาะครับพี่น้อง
โมมุนหลาอันนี้
มันก็แตกหัวมันไว้นี่ครับ
นี่บ่
ลองขึ้นมาจากดินมั้ง
อันนี้ งามบ่
งามอยู่แต่มันอยู่ในขี้ดินพุ่นนะถ้าบอนพวกเห็นให้ครับนี่
นี่เด้
มานะพี่น้องกับมานี่ซื้อครับ คือสิบ่ได้ครับมื้อนี้แต่ก็ยังได้อยู่
ข้าใหม่อันนี้
ข้าใหม่บ่อันนี้
นี่ดิพี่น้องได้ ครึ่งหนึ่ง
<laughs> เครื่องกับมือ นี่ว่าอันนี้
นี่ละ เอายาวๆกว่าหน้าดอก
มันยาวปานใด
โอ้ก็ยาวเลยครับ มีดสัน
โอ้
ยาวก็ยาวอยู่เด้มันหักเอามันบ่ถึงมัน
นี่ครับพี่น้อง ได้ทั้งเบิดบางอย่างนี่กะ
เบิดเลย โอ้ยเห็ดทำฟ้านพี่น้องอันนี้
เดี๋ยวเด้อครับพี่น้อง
อืม
พี่น้องเคยเห็นบ่ครับเห็ดอันนี้
นี่
พี่น้องเคยกินบ่น้อพวกแน่พุ่นน่ะอู้เห็ดนี่ สีแปลกๆเนาะ
นี่ดิ
อู้พุ่นน่าล่ำ
มันยังบ่ทันใหญ่อยู่ครับ มันสิใหญ่เถอะเด้นี่ใหญ่กว่านี้
ซ้ำใดกำปั้นอยู่
บ่ก็นี่แม่นเบิดเด้นี่ มันสิหลายอยู่
เบิ่งนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆนี่
นี่ดิ
มันเป็นเห็ดอีหยังกันเนี่ย ถ้าเฮาถ้าคนบ่ฮู้จักนี่ก็คือบ่ฮู้จักแน่นอน
เฮ็ดทำฟ้านอันนี้ มันบ่ทันเต็มที่อันนี้ ผู้มักก็มักแซ่บ
เข้าไปกินยังไงพ่อ
เอาไป ก้อยบ่ก้อยดิบนี่ล่ะปอกเปลือกมันออกซะก่อน
ครับ โอ้
ก้อยขึ้นเนื้อคือหยัง แซ่บผู้เพิ่นแซ่บจ้ะ
เบิ่งนะครับพี่น้อง
นี่ตะไคร้เขียวอันนี้พี่น้องเอ้ย
เห็ดตะไคร้ก็มาครับเห็ดตะไคร้หอมครับ
ตะไคร้มันเป็นเขียวอันนี้ อันเดดาดอกหนึ่ง ดอกนี้ไงแน่ เห็นป่ะพี่น้อง ตะไคร้เขียวอันนี้ หอมคือกัน
หอมคักเนาะ อู้เบิ่งครับพี่น้องจักสั้นบ่สั้นเนาะเบิ่งแหน่ เบิ่งนี่ครับกล้าลงบ่นี่ครับ ปาดเบิ่งครับพี่น้อง ลงได้บ่พ่อ
ได้ครับ
เบิ่งนะครับพี่น้องปาดจังเบิดเลย
อืม อืม
นี่ สิให้ย่าครับกับอาครับขูดตีน โอ้แต่ย้อนนั้นเขาเจ้าอันเก็บได้หลายเนาะ
เอาบ่จนแล้วเนาะ
เก็บได้หลายแบบว่าไปขูดไหม
อืม
ขูดได้หลายคือสิแบบว่าเป็นแต่เหย้าเบิดไหม อู้หัวต่ำอันนี้ครับ หัวต่ำไหมครับผม
อันบ่แม่นเห็ดถ่านเด้ เห็ดข่า
โคกเฮ็ดคา เด็กมันหลด
ถ่ายเห็ดปวกเนาะ
เห็ดปวกก็ได้เห็ดตะไคร้น้ำเห็ดหึ่น
จังใดกะคลิปนี้
เห็ด
ถ้าผู้ใดมักกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเนมนอนนา
ปวกตุ่ม
สำหรับมื้อนี้กะ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม นี่ก็เฮ็ดตะไคร้เนาะครับเนาะ
มามาปาด
ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ
เห็ดปวกมามา
สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
มาปาดตีนนำกันเด้อค่ะเด้อ
หนึ่งสองสาม เป็นยังไงครับพี่น้องกลับมาหม่องเก่าอีกแล้วเนาะครับเนาะ ม่วนบ่ครับคลิปนี้ ถ้าผู้ใดม่วนก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกรอบหน่อยเด้อครับเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับฝากแฟนเพจหน่อยเด้อครับเด้อผมก็ แฟนเพจผมก็เนมนอนนาครับ search เข้าไปใน Facebook ได้เลยครับผมหรือผมสิถิ่มลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้พร้อมครับ ไว้พ้อกันครับผม